วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
คนแรกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปสิบบาท
พี่ขึ้นคนแรกแล้วผมคนที่สอง
สิบบาทสิบบาท
พักโฮมสเตย์ริมน้ำ
ใครเอาอะไรมาย่างบนตะแกรงนี้ไหมเนี่ย ถ้าคนทั่วไปอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้อย่างอย่างผมเนี่ยคือจามทั้งวันตั้งแต่เข้ามาแล้ววันนี้
วัดขุนสมุทรจีนริมทะเลที่วิวดีมากๆ มาดูกันนะฮะว่าในราคา หกร้อย บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้างที่บ้านขุนสมุทรจีนแห่งนี้
ทิ้งกันทุกชนิดจริงๆเห็นแล้วขึ้นเลยเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือปะลี่นะซึ่งเราจะใช้เรือเนี่ยเพื่อเดินทางไปยังโฮมสเตย์บ้านขุนสมุทรจีนนั่นเอง ก็คือเดี๋ยวเรานั่งพี่ไปก่อน
ใช่
ค่าเรือนี่เท่าไหร่ครับที่ไป
คนแรกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปสิบบาท
อ๋องั้นพี่ขึ้นคนแรก
ร้อยยี่สิบบาท
แล้วผมคนที่สอง
สิบบาท
พี่ขึ้นคนแรก
ร้อยยี่สิบบาท
แล้วผมคนที่สอง
สิบบาทสิบบาท
โอเคงั้นผมฝากพี่ขึ้นก่อนเลยโอเคไปกัน
โดยการเดินทางเข้าสู่บ้านขุนสมุทรจีนนั้นนะฮะเราจะต้องเดินทางด้วยเรือเข้าไปโดยค่าเรือเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสำหรับคนแรกและคนต่อๆไปเนี่ยจะอยู่ที่คนละสิบ บาทนะฮะซึ่งที่พักของเราเนี่ยจะต้องนั่งเรือถึงสองต่อถึงจะถึงที่พักของเราในวันนี้ซึ่งรวมๆแล้วก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจากท่าเรือจนถึงที่พักนะฮะ
เดินได้ใช่ไหม โอเคขอบคุณนะครับ
แล้วเมื่อมาถึงแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะพานำเดินไปที่ห้องพักของเรานั่นเองซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าห้องพักเนี่ยจะเป็นยังไง
มาดูข้างในห้องว่าเป็นยังไงนะห้องพักของเรา เสียงฉันเอง เดี๋ยวก่อนทำใจทำใจแป๊บหนึ่ง ก็คือข้างในจะเป็นห้องนอนสำหรับสามคน สภาพอากาศก็เราได้ยินว่าเขาบอกว่าลมแรงและเย็นแต่ตอนนี้ไม่มีลมและร้อนนะ คือที่พักเนี่ยจะไม่มีแอร์จะมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นไปดูกัน และนี่คือพัดลมของเราใครกินหมูกระทะเราไม่ได้ล้างหรือเปล่าใครเอาอะไรมาย่างบนตะแกรงนี้ไหมเนี่ยเย็นไหมเดี๋ยวก่อนเปิดติดไหมก่อน เฮ้ยเปิดติดอยู่ มีการน้ำร้อนให้แต่ก็ เขาคงเหนื่อยเขาคงทำงานมานานน่ะน่าจะมาอยู่พร้อมๆกับพัดลมตัวนั้นเขาทำงานหนักมากนะน่าสงสารรู้สึกแบบสะเทือนใจมาก มันจะไม่ระเบิดใช่ไหม ใจเย็นๆนะลูก อันนี้ก็คือหน้าต่างเปิดได้แต่เชือกนี้คืออะไรไม่แน่ใจแล้วตรงนี้มีหน้าต่างอีกบานหนึ่ง อ่า ช่างมันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งโอ้โห เราน่าจะพอดูอนาคตออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในคืนนี้เขาลางๆแล้วว่าคืนนี้เราจะต้องเจอกับฝูงแมลงขนาดไหนจากที่มันตั้งแต่ตอนนี้ก็คือยังเกาะเกาะมุ้งอยู่แล้วนะอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอาหารด้วยเพราะว่าจุดเด่นของที่นี่คืออาหารสามมื้อ
ซึ่งเมื่อมาถึงที่พักแล้วเนี่ยเขาก็จะจัดเตรียมอาหารสำหรับมื้อแรกไว้ให้นะ ซึ่งเราสามารถแจ้งเขาได้นะว่าเราจะมาถึงที่พักประมาณกี่โมงเพื่อให้เขาเตรียมไว้ก่อนนะฮะ
คือที่เนี่ยไม่มีตู้เย็นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ถังน้ำแข็งมานะ
หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเริ่มเดินไปยังเส้นทางท่องเที่ยวของบ้านขุนสมุทรจีนกันนะ โดยที่แรกเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่อยู่ในบริเวณที่พักของเรานั่นเอง
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมเนาะพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบ้านขุนสมุทรจีนเขาบอกว่าเก่าแก่กว่าสามร้อยปีเลยนะข้าวของด้านใน ก็คือพวกนี้เป็นถ้วยชามโบราณที่สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับท่าเรือเป็นศูนย์กลางค้าขายระหว่างไทยกับจีนซึ่งก็จะมีทั้งยังมีอยู่ในสภาพที่ยังเป็นรูปทรงเดิมกับบางส่วนที่แตกไปแล้ว อันเนี้ยน่าจะเป็นแม่ของพัดลมตัวนู้นเราเจอแม่เขาแล้วตอนนี้
หลังจากนั้นเนี่ยเดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายฮะ
ทำไมถึงชื่อเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายเขามีตำนานนะเขาเล่าว่าอย่างนี้คือว่ามีชาวประมงออกไปจับปลานี่แหละแล้วก็หว่านแหปรากฏว่ามีเหมือนไม้แกะสลักอะรูปปั้นเด็กหัวจุกเป็นไม้แกะสลักเนี่ยจะติดอวนมาแล้วชาวประมงเห็นเนี่ยไม่เอาก็เลยโยนทิ้งไปแล้วก็ขับเรือไปอีกไกลเลยนะเป็นหลายกิโลปรากฏว่าพอหว่านแหอีกรูปปั้นนี้ก็ติดมาอีกพอชาวประมงเห็นอีกก็โยนทิ้งไปอีกแล้วพอเขาไปที่อื่นอีกไปหว่านแหอีกก็ยังติดมาอีกนะอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าของเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่ติดอวนมาอะไรทำนองนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเดินไปที่วัดขุนสมุทรนะเดี๋ยวลองเดินไปดูว่าไกลขนาดไหนแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าน่าจะไกลอยู่เหมือนกัน เรามาถูกทางใช่ไหมนี่ ทำไมยิ่งเดินมันเหมือนยิ่งลึกลึกไปเรื่อยๆขยะทะเลบ้านขุนสมุทรจีนมาจากไหนก็คือมาจากบนบกนี่แหละที่ซื้อไปกินแล้วโยนทิ้งอะนะตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาขยะธรรมชาติจากทะเลเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นขยะ อย่างเมื่อกี้ที่ป้ายเขียนว่าขยะมาจากไหนคือดูก็รู้แล้วว่ามันคือขยะที่คนทั่วไปนี่แหละเอาไปกินที่เรือแล้วก็ทิ้งกล่องโฟมอาหารที่สั่งเวลาไปว่ายน้ำดำน้ำบนเรือเอาไปกินเสร็จก็โยนทิ้งขวดน้ำยี่ห้อต่างๆมีครบอยากได้อะไรอยู่ในนี้หมดเลยทิ้งกันทุกชนิดจริงๆเห็นแล้วขึ้นเลยเนี่ยใครที่อยากมาเที่ยวทะเลสวยๆช่วยรับผิดชอบกันด้วยนะฮะ มันเยอะมาก
หลังจากเราเดินผ่านเส้นทางศึกษาขยะธรรมชาติแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่เส้นทางเดินไปยังวัดขุนสมุทรนะฮะ
จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมี Highlight ก็คือโบสถ์กลางน้ำอันนี้นะฮะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะโบสถ์น่ะตั้งอยู่กลางน้ำและข้างล่างนี่เป็นทางเข้าเดิมแต่ตอนนี้มันจมลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วเนื่องจากการกัดเซาะของทะเลนะตรงนี้เลยเหมือนกับว่าทางเข้าอ่ะมันเตี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะจริงๆมันลงไปถึงข้างล่าง เลยทางเข้าเดิม ก็คือต้องก้มเข้าไปนั่นเองนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเห็นว่าภายในโบสถ์เขาก็จะยกพื้นมาหมดเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ย ยังพูดกันไม่ทันขาดคำนี่ขนาดในโบสถ์นะพระอยู่ข้างหลังเลยนะคุณทิ้งอย่างนี้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเอาไปทิ้งเอง ตรงนี้คือแบบต้องเดินเข้ามาดูเลยนะ ตรงนี้เป็นโบสถ์ไม้แกะสลักที่แบบรายละเอียดนี่คือสวยงามมากๆวิวที่มองออกไปทะลุทางนี้ก็ยังเป็นทะเลด้วยนะ โอ้โหพอเราเดินผ่านมาจากทางนี้แล้วเราเลี้ยวมาทางนี้ให้ภาพบรรยายดีกว่า วิวคือแบบ สวยใช่ไหม
และนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดขุนสมุทรนั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือวัดนี้อยู่ติดทะเล เพราะฉะนั้นวิวนี่ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยฮะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับที่พักกันก่อนที่มันจะมืดนะฮะ
อาหารของเรามาแล้วนะมื้อที่สอง
และอาหารมื้อที่สองของเราก็จะมีประมาณนี้นะฮะ และหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มกางมุ้งเพื่อเตรียมตัวนอนกันนั่นเอง
ตอนนี้เราก็ใกล้จะได้เวลานอนแล้วนะแต่ว่าข้างนอกเนี่ยแมลงก็มีอยู่พอสมควรไม่ใช่ข้างนอกละข้างในเลยนี่มีเรื่องนึงก็คือฝุ่นอาจจะมีฝุ่นเยอะนิดนึงถ้าคนทั่วไปอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้อย่างอย่างผมเนี่ยคือจามทั้งวันตั้งแต่เข้ามาแล้ววันนี้
ซึ่งนอกจากนี้ถ้าหากเราโชคดีเนี่ยเราจะมีเพื่อนใหม่เป็นแมลงสาบอยู่ภายในมุ้งให้เราด้วยนะ และที่สำคัญถ้าหากใครจะลุกไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องข้ามผ่านด่านน้องหมาสองตัวตัวนี้ซึ่งมันจะไม่ลุกไปไหนเลยนะฮะ ซึ่งคุณมีหน้าที่แค่เดินข้ามมันอย่าไปเหยียบมันซะก่อน
ตอนนี้ก็เช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเขายังมีอีกหนึ่งมื้อมาให้เรานั้นก็คือข้าวต้มนั่นเองนะ
และนี่ก็คือข้าวต้มที่เขาเอามาให้ตอนเช้านะฮะ และหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มไปลองพายเรือเล่นกัน
ไป โอเค
ซึ่งบรรยากาศในการพายเรือก็จะมีประมาณนี้โดยเราสามารถพายไปตรงไหนก็ได้นะฮะ ถ้าเราไม่เหนื่อยซะก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็ชมวิวของบ้านขุนสมุทรจีนนะ มันโยกเหลือเกิน ตรงนี้ก็จะเป็นหลักกิโลเมตรจำลองที่เขาจะมาถ่ายรูปกัน วิวก็จะประมาณที่เห็นนี่นะ วิวก็สวยใช้ได้อยู่ อากาศดีแล้วก็ลมเย็น ต่อจากนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือกลับกันนะ
ซึ่งโดยสรุปเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่คนละหกร้อย แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อยนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าโอเค แล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยเราจะนั่งเรือกลับกันแล้ว
สำหรับบ้านขุนสมุทรจีนก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับ เรามีคลิปใหม่ขึ้นทุกวันพฤหัสนะฮะ และใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ